ถึงลูกไม่ใช่สายเลือดในอก แม่ขอฟูมฟก ดังดวงกมล ลูกจ๋าอย่าออกไปเที่ยวซุกซน ทุกแห่งหน ล้วนอันตราย จำไว้ให้ดีนะลูกสั่งนะ ลูกเจ็บเพียงร่างแม่ยอมเสียตา
เสพมาลุกมาลุกนะ น้องพาวชอบเหรอ โอ้ไม่ใช่แล้วลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นน้องพาวนะลุกลุกขึ้น ลุกอ่ะแม่บอกให้ลุกเปียกโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ดูนี่เปียกหมดเลยน้องพาวลุกสิลูก น้องพาวชอบค่ะทุกคนค่ะน้องพาวชอบ <laughs> หอมก็พอลูกหอมก็พอหอมก็พอนะหอมก็พอไม่ให้น้องดูดนมเนาะเดี๋ยวนมน้องพาวอักเสบ อืมเหนื่อยใจกับจังเลย หอมก็พอลูกหอมก็พอ <laughs> ล็อกเอาล็อกเอาล็อกเอา อ่ะ